สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับครูสรรพสิทธิ์ยืนยาว ในรายวิชางานเขียนแบบชิ้นส่วนเครื่องกลด้วยคอมพิวเตอร์ วันนี้นะครับเราก็มาอยู่ในส่วนของใบงานที่ เก้าจุดหนึ่ง นะครับ ซึ่งใบงาน เก้าจุดหนึ่ง นั้นนะครับ ครูได้มอบใบงานตรงส่วนนี้ไปให้เขียนเป็นชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะทำการประกอบชิ้นงานเหล่านี้นะครับ แล้วก็ทำการสร้างแอนิเมชันนะครับ ในลักษณะการเคลื่อนที่แล้วก็การแยกชิ้นส่วนนะครับ ซึ่งลักษณะการประกอบก็จะประกอบในส่วนของลูกสูบ ก้านสูบ เพลาข้อเหวี่ยง แล้วก็สลักนะครับ เพลาข้อเหวี่ยงเข้าไปด้วยนะครับ โดยชิ้นงานเราก็จะมีประกอบด้วย ห้า ชิ้นนะครับ ก็คือในส่วนของ crankshaft นะครับ piston crank pin piston pin แล้วก็ connecting rod นะครับ ก็คือในส่วนประกอบของเครื่องยนต์เรานั่นเองนะครับ ดังนั้นเราก็จะมาเริ่มทำการประกอบกันเลยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ การประกอบของเรานั้นนะครับ เราจะใช้ในโหมดที่มีชื่อเรียกว่า assembly นะครับ การเข้าใช้งานเราก็กดเข้าไปที่ในส่วนของ new นะครับ จากนั้นปกติที่เราเคยใช้กันก็คือ part และก็ drawing นะครับ วันนี้เราจะใช้ก็คือในส่วนของ assembly นะครับ เราก็คลิกไปในส่วนของ assembly นะครับ จากนั้นนะครับให้เราทำการนะครับดูในส่วนของโปรไฟล์งานของเรานะครับ ว่าเราจะการเลือกดึงชิ้นงานที่เราสร้างขึ้นเราดึงมาจากไหนนะครับเมนูที่เราเลือกนะครับในส่วนของแถบ Command ก็คือ Insert Component นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปนะครับ จากนั้นเราก็ไปเลือกไฟล์งานที่เราเลือก หรือเราเขียนเก็บไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือในส่วนของอที่เราตั้งชื่อเป็น Piston one one Piston Engine นะครับในส่วนของชิ้นงานเรานะครับ ก็จะเลือกในส่วนของชิ้นงานที่เป็นในส่วนของ crankshaft มาก่อนนะครับครูก็จะเลือก crankshaft เข้ามานะครับ ชิ้นงานก็จะเข้ามาตรงส่วนนี้นะครับเมื่อเสร็จเรียบร้อยเราเซตให้อยู่ในรูปของ isometric นะครับ ก็จะเห็นว่าชิ้นงานนั้นอยู่ในรูปมุมเอียงที่ถูกต้องนะครับ ในรูปภาพของ isometric นะครับ จากนั้นโดยปกติแล้วชิ้นงานที่นำเข้ามานะครับ จะไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นะครับ ในส่วนชิ้นงานแรกนะครับ เพราะว่าเขาจะล็อกเอาไว้นะครับ วิธีการก็คือคลิกขวาแล้วก็ float นะครับ ชิ้นงานเราก็สามารถเคลื่อนที่ไปมาได้นะครับ หรือไม่งั้นเราก็อีกตัวหนึ่งก็คือ fix นะครับ fix ก็ไม่สามารถที่จะเคลื่อนที่ได้นะครับอ่าตอนนี้เราจะ float นะครับ โอเค อ่าเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ ไปสเก็ตเพื่อให้ ล็อกตำแหน่งของชิ้นงานนะครับ ก็เข้าไปในส่วนของการสเก็ตที่ Center Line นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ สร้างเส้น Center Line อยู่ตรงกึ่งกลางของเส้นที่เราสร้างขึ้นตอนแรกนะครับ ให้ตั้งฉากกัน นะครับ แล้วก็ดึงยืดขึ้นมายาวๆสักนิดนึงนะครับ จากนั้นก็ทำการกำหนดขนาดเส้นแนวนอนนะครับ อยู่ที่ หกสิบแปด นะครับ อยู่ที่ หกสิบแปด ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เหตุผลที่ใช้ หกสิบแปด เพราะว่าถ้าเราดูตามชิ้นงานเราในส่วนของ crank pin ตรงนี้นะครับ จะอยู่ที่มีความกว้าง หกสิบแปด เราจะประกอบกันเข้าไปพอดีนะครับ ก็สร้างที่ หกสิบแปด ออกมานะครับ โอเค เพื่อ ป้องกันที่มีคำถามออกมานะครับ แล้วก็ set isometric จากนั้นครับเราจะทำการ mate หรือการเชื่อมชิ้นงานนะครับ ประกอบชิ้นงานเข้าไปแล้วก็เชื่อมชิ้นงานนี้ให้อยู่ระหว่างเส้น center line ที่เราสร้างขึ้น นะครับ จากนั้นเราจะ เปิดในส่วนของแกนของชิ้นงานก่อนนะครับ view temporary axis นะครับ ตรงนี้จะเป็นการเปิดชิ้นงาน แต่ถ้าเป็นฝั่งซ้าย view axis ตรงนี้ก็คือเป็นการ โชว์แกนของ อ ทั้งงาน assembly ตรงนี้นะครับ แต่เราจะใช้ในส่วนตัว temporary นะครับ ก็เปิดขึ้นมาจะมองเห็นได้ว่า ชิ้นงานเรานะครับจะมีเส้นแกนขึ้นมา จุดที่เป็นวงกลมทั้งหมดจะมีโชว์แกนขึ้นมานะครับ จากนั้นครับการเชื่อมต่อชิ้นงานเราจะเข้าไปสู่ในส่วนของคำสั่ง mate นะครับ เราก็คลิกที่ mate ครับ ในคำสั่ง mate นั้นก็จะมี mate type นะครับ ซึ่งมีลักษณะหลายแบบมากนะครับ เช่น coincident นะครับ parallel perpendicular นะครับ tangent concentric นะครับ แล้วก็ล็อกแล้วก็มีการกำหนดระยะอะไรต่างๆ เหล่านี้นะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับ เราก็ไม่จำเป็นจะต้องเลือกหรือเราจะเลือกก็ได้ นะครับ ซึ่งโปรแกรมนะครับเขาจะมองภาพออกว่าเวลาที่เราเลือกอชิ้นงานหรือวัตถุต่างๆนะครับ ที่จะทำการ mate กันหรือเชื่อมโยงกัน นะครับ โปรแกรมเขาจะมีเมนูที่สามารถใช้งานได้แล้วก็ให้เลือก นะครับอ่ะยกตัวอย่างเช่นนะครับ ผมจะเลือกในส่วนของ แกนนะครับ ของชิ้นงานนะครับก็จะโชว์ขึ้นมาที่ แท็บ Feature ด้านซ้ายมือนะครับเป็น Axis นะครับ Crankshaft คือแกนของ Crankshaft แล้วก็เราก็จะมาให้ mate ระหว่างเส้น Center Line แนวนอนนะครับเห็นไหมครับ โปรแกรมเขาจะเลือกให้เลยว่าเป็น concentric นะ coincident นะครับขออภัย coincident นะครับ เราก็คลิกเลือกได้เลย โอเคครับ ก็แปลว่าชิ้นงานเราตอนนี้นะครับจะอยู่ในส่วนของ coincident อยู่ในแกนเดียวกันนะครับเราก็เลือกได้ครับเลื่อนไปเลื่อนมาได้ นะครับแล้วก็หมุนได้เช่นเดียวกันนะครับอ่ะโอเค จากนั้นครับเราก็จะทำการ mate ซ้ำอีกทีหนึ่งก็คือในส่วนของเอาผิวด้านนอกของ crankshaft นี้นะครับ ไปสัมผัสกับจุดปลายของเส้นแนวนอนครับให้มันอยู่ในจุดเดียวกันก็ใช้คำสั่งเดียวกันก็คือ coincident นะครับก็คลิกเครื่องหมายถูกตอนนี้เราจะเลื่อนในแนวแกนนี้ไม่ได้ละเราหมุนได้อย่างเดียวแล้วครับทีนี้โอเคครับเป็นการล็อก ชิ้นงานเราให้อยู่ในตำแหน่ง นะครับ จากนั้นครับเราจะนำชิ้นงานอีกหนึ่งชิ้นนะครับเข้ามาก็ปิดคำสั่ง mate ก่อนนะครับแล้วก็ insert component เข้ามานะครับก็เอา crankshaft เหมือนเดิม นะครับ เมื่อ crankshaft เข้ามาแล้วนะครับเราก็ทำการหมุนกลับด้านของเขาโดยการคลิกที่คำสั่ง rotate component about นะครับแล้วก็จะหมุนในส่วนของแกน y นะครับซึ่งก็จะมีเลือกทั้งแกน x แกน z แล้วก็แกน y ที่นี้จะเลือกแกน y ก่อนนะครับให้อยู่ในมุมตรงข้ามกัน นะครับแล้วก็คลิกอีกทีหนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ คำสั่งเมทเช่นเดียวกันครับก็เลือกแกนของชิ้นงานแล้วก็เส้นแนวนอน นะครับก็เลือก coincident นะครับ ก็จะได้ชิ้นงานแล้วทีนี้ครับสองชิ้นยังเป็นอิสระต่อกันจริงๆแล้วในเครื่องยนต์ครับเพลาข้อเหวี่ยงจะต้อง อหมุนไปพร้อมกันเนาะจริงๆนะครับเราก็ เมทของเขาครับระหว่างสองชิ้นนี้ นะครับใช้เลือกคำสั่ง coincident ก็ได้หรือ parallel ก็ได้นะครับแล้วก็เอา parallel ก็แล้วกันนะครับก็คลิกเครื่องหมายถูกยืนยันไป นะครับจากนั้นก็เลื่อนออกหน่อยเห็นไหมครับ ทีนี้ชิ้นงานเราหมุนตัวใดตัวหนึ่งครับหมุนตัวใดตัวหนึ่งเขาจะไปพร้อมกัน นะครับอ่านี่คือลักษณะการเลือกชิ้นงานที่ เป็นลักษณะ ชนิดเดียวกันให้ไปด้วยกันนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นครับทีนี้เราจะ ดึงเอาชิ้นงานทั้งหมด นะครับมาประกอบกันให้หมดเลยนะครับก็จะเหลืออะไรครับ connecting rod นะครับแล้วก็กด Control ด้วยนะครับ crank pin piston pin แล้วก็ piston นะครับซึ่งการ ประกอบชิ้นงานหรือ assembly วันนี้นะครับจะมีชิ้นงานทั้งหมดห้าชิ้นนะครับเราก็เลือกมาทั้งหมดแล้วทีนี้ นะครับ อ่าเข้ามาแล้วนะครับ ทีนี้ ธรรมดาของก้านสูบตัวนี้จะต้องอะไรครับ ตั้งขึ้นอ่าเราก็เลือกคลิกไปดูซินะครับ เลือกตั้งละ โอเคเห็นไหมครับ ตั้งในมุมที่เราต้องการ แล้วก็คลิกวาง ชิ้นต่อมาก็จะเลื่อนเข้ามา ตรงนี้ถูกทิศทางแล้วเพราะต้องวางอยู่ในแนวของเพลาข้อเหวี่ยงนะครับ ก็คลิกหนึ่งครั้ง ลูกสูบครับ ลูกสูบก็ต้องหันไปทางทิศทางเดียวกัน แล้วก็คลิกอีกทีหนึ่ง ลูกสูบก็จะเลื่อนมาแล้ว นะครับ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายครับก็คือ สลักลูกสูบก็คลิกกลับให้ถูกแนวเห็นไหมครับเราก็วางก็ครบสมบูรณ์ทุกชิ้นงานละ นะครับชิ้นงานแรกก็คือเราจะ บังคับให้ ลูกสูบนะครับ มาอยู่ในแนวแกนเดียวกันกับเส้นนี้นะครับ เราก็คลิกคำสั่งเมทครับ แล้วก็เลือกลูกสูบครับเลือกเส้น นะครับแล้วก็ coincident นะครับ โอเคจากนั้นครับเราก็เลือกอีกทีนึงครับ เส้นกับลูกสูบเหมือนเดิมอขอ ใช้คำสั่ง concentric นะครับเราจะเลือกตัวนี้ก็คือเป็น concentric จะเลือกตรงที่เมนู pop up ขึ้นมาหรือจะเลือกที่ mate type ก็ได้นะครับเหมือนกันนะครับก็กดเครื่องหมายถูก นะครับ นะครับมาแล้วเห็นไหมครับ อ่าทีนี้ลูกสูบเราจะโดนบังคับให้อยู่ในแกนนี้ครับเพราะว่าลูกสูบเวลาเคลื่อนที่จะขึ้นลงแบบนี้ เราเลยจำเป็นจะต้องล็อกลูกสูบให้อยู่ในตำแหน่งของเขาหมุนได้นะครับแต่ว่าจะเคลื่อนไปซ้ายขวาไม่ได้นะครับอ่านี่คือเป็นจุดสำคัญของการ ประกอบเครื่องยนต์นะครับประกอบเครื่องยนต์ตรงนี้นะครับ โอเคจากนั้นเสร็จเรียบร้อยครับตอนนี้เราในคำสั่งเมทจะอยู่ในโหมดของ Standard นะครับก็สังเกตตรงนี้ด้วยนะครับ ทีนี้ครับตัวต่อมาเราจะประกอบก็คือสลักลูกสูบแล้วก็ เบ้าสลองสลักของลูกสูบครับ เข้ามาแล้วเขาก็จะเลือก concentric นะครับ ก็ คลิกเครื่องหมายถูกนะครับ จากนั้นนะครับ เมื่อคลิกหมายถูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะเลือก ผิวของชิ้นงานแล้วก็เส้นของสลักก้านสูบ นะครับ เขาก็จะเลือกอะไรครับ coincident ให้มันเสมอกัน ก็คลิกเครื่องหมายถูกอ่าเห็นไหมครับเราก็ประกอบเข้าไปแล้ว ถัดต่อมาครับเราก็ประกอบลูกสูบครับ อ่าก็หมุนเลือกหา อุปกรณ์ของเขานะครับอยู่ตรงไหนอ่าโอเคครับต้องมาประกอบเข้าตรงนี้เห็นไหมครับเขาก็จะวิ่งเข้ามาก็เลือกคำสั่งอะไรครับ concentric นะครับ ตัวไหนก็ได้นะครับเหมือนกันคลิกเครื่องหมายถูกยอมรับ จากนั้นครับเราเห็นได้ว่า ก้านสูบเรา concentric ก็คืออยู่ในแกนเดียวกันครับอ่าตอนนี้ เรายัง ไม่รู้ว่าจะอยู่กึ่งกลางอย่างไรนะครับของก้านสูบกับสลัก ดังนั้นก็จะมีคำสั่งให้เลือกหาจุดกึ่งกลางของเขาก็คือเข้าไปในแท็บ Advanced นะครับ แล้วแต่เวอร์ชันนะครับ บางเวอร์ชันถ้าเป็นเวอร์ชันที่ต่ำกว่าที่ตอนใช้ตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นแท็บย่อยลงไปนะครับ เราก็เลือกแท็บเป็นแท็บ Advanced นะครับ จากนั้นเข้าไปคำสั่ง Y นะครับ ก็จะเลือก Constraint นะครับ ก็เป็น Center นะครับ ก็เลือก แท็บนะครับ ตรงนี้ครับ แท็บระหว่างนะครับ เป็นการแท็บระหว่าง สอง ชิ้น แล้วก็มาที่แท็บ selection นะครับ ที่ต้องการให้เขาอยู่ กึ่งกลางนะครับ แล้วก็คลิกแท็บของก้านสูบเอา นะครับ หมุนไปเรื่อยๆนะครับ หมุนหาจังหวะของเขา ตอนนี้เขาจะเลื่อนมาอยู่ตรงกึ่งกลางพอดี นะครับ จากนั้นเราก็กดเครื่องหมายถูก โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยอ่า ปรับ isometric หามองเห็นง่ายๆนะครับ จากนั้นครับเราก็ประกอบในส่วนของ crank pin นะครับ ก่อนที่จะประกอบก็แท็บมาที่ Standard นะครับ Mate Selection เหมือนเดิมนะครับ ก็คลิกที่ สลักของเพลาข้อเหวี่ยง แล้วก็ไปเลือกนะครับที่เพลาข้อเหวี่ยงนะครับ ตรงรูของเขานะครับ เขาก็จะวิ่งเข้ามาเป็นลักษณะของ Concentric ก่อนนะครับ แล้วก็กดเครื่องหมายถูก จากนั้นครับเราจะเอาสลัก ชิ้นนี้นะครับไปเสมอกับแถบด้านข้างของเพลาข้อเหวี่ยง เราก็จะเลือก ผิวนะครับ แล้วก็กับผิวของเพลาข้อเหวี่ยง เขาก็จะวิ่งเข้ามาเองครับ เพราะว่าโปรแกรมเขาจะเลือกให้อยู่แล้ว ก็คือ parallel ขออภัยฮะ concentric ไอ้ coincident นะครับ จะเรียกว่าเป็น coincident นะครับ แล้วก็กดเครื่องหมายถูก โอเคนะครับ อีกด้านหนึ่งของ เพลาข้อเหวี่ยงก็เช่นเดียวกันครับ เราก็เลือก ผิวของเขาเป็น coincident นะครับ ก็กดเครื่องหมายถูก เห็นไหมครับ ชิ้นงานเราก็จะอยู่ในรูปประกอบเข้าไปแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะเหลืออะไรครับ เหลือในส่วนของ สลัก เพลาข้อเหวี่ยง แล้วก็ ก้านสูบนะครับ ก็ใช้คำสั่ง concentric นะครับ concentric ก็คือระหว่างกึ่งกลางของเขานะครับ กดเครื่องหมายถูก ทีนี้เราจะดูยังไงครับว่าเขาอยู่กึ่งกลางหรือยังบางทีอาจจะยังไม่กึ่งกลาง แต่บางทีมันบังคับแล้วแหละฮะ เราก็ทำซ้ำอีกทีหนึ่งก็คือในแท็บ Advanced นะครับ ก็ คลิกอขออภัยฮะ เคลียร์ก่อน แท็บ Advanced เข้าที่ Y นะครับ แล้วก็ Y selection ก็ ด้านข้างนะครับ คลิกนะครับ จากนั้นแท็บ selection ก็คลิกระหว่างชิ้นขอบด้านนอกของผิวที่เราต้องการให้อยู่ระหว่างกึ่งกลางนะครับ อ่ะตรงนี้เขาอยู่กึ่งกลางอยู่แล้วครับ เลยไม่เกิดการขยับแล้วก็กดเครื่องหมายถูกซ้ำอีกทีหนึ่งโอเค เห็นไหมครับ เราก็ได้มาละนะครับ ตอนนี้เรานำชิ้นงานทั้งหมดเข้ามาอยู่ในรูปการประกอบกันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ปิด access ตรงนี้นะครับ แล้วก็ปิดสเก็ตด้วยนะครับเดี๋ยวนะขออภัยฮะนะครับ ปิดสเก็ตนะครับ รูปตรงตาไฮตรงนี้ออกนะครับ ก็จะไม่เห็นชิ้นงานแล้วนะครับ จริงๆ ชิ้นงานเราสามารถเคลื่อนที่ได้นะครับ เราก็สามารถหมุนได้ปกตินะครับทีนี้เราอยากให้เขาหมุนได้ทำอย่างไรนะครับ ก็คือการทำ animate นะครับ หรือ แอนิเมชั่น เราก็จะเข้าในแถบด้านล่างตรงส่วนนี้ครับ เรียกว่า motion study นะครับ การศึกษานะครับ การศึกษาการเคลื่อนที่ของเขานะครับ เราก็เข้าไปในส่วนของ property motion นะครับ แอนิเมชันตรงส่วนนี้นะครับ ก็คือเป็นคล้ายๆการถ่ายวิดีโอนะครับ ว่าอยากให้เขามีการเคลื่อนที่กี่เฟรมใน หนึ่ง วินาทีนะครับ โดยทั่วไปทำให้เกิดการ smooth การลื่นไหลดีก็สัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นะครับในทีนี้ก็เลือกสัก สามสิบ ก็แล้วกันนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยครับ ชิ้นงานเราต้องการให้เกิดการหมุน เราจะเลือกคำสั่งคือมอเตอร์นะครับ ก็คลิกที่มอเตอร์ จากนั้นครับ Component Direction ตรงตัวนี้นะครับ เราก็ไปคลิกเลือกขอบตรงส่วนไหนก็ได้ที่เป็นวงกลมนะครับ คลิกหนึ่งครั้งครับ ก็จะเห็นทิศทางของลูกศรครับ ตอนนี้เราต้องการให้เครื่องยนต์นั้นหมุนขวาหรือหมุนซ้ายก็คลิกเลือกแถบตรงนี้ฮะ ปรับเปลี่ยนทิศทางได้นะครับ อ่า ตรงนี้เราต้องการให้หมุนขวา อ่า motion ตรงส่วนนี้เป็น constant speed นะครับ เราก็จะเลือกอยู่รอบอยู่ที่ประมาณสัก ห้าสิบ ก็พอ ไม่ต้องเร็วมากนะครับ จากนั้นก็กดเครื่องหมายถูก อ่า ตอนนี้เราได้มาแล้วนะครับ จากนั้นเราขยายครับ expand motion manager ตรงนี้ให้ขยายขึ้นนะครับ แล้วก็ keyframe ตรงส่วนนี้เอาดึงไว้ประมาณสัก สิบสอง นะครับ เมื่อดึงเสร็จเรียบร้อยครับ เราทำการ calculate นะครับ คำนวณดูซิว่าการเคลื่อนที่นั้นเหมาะสมหรือไม่ เราคลิกครับ ตอนนี้นะครับ โปรแกรมก็จะทำการคำนวณนะครับ แล้วก็ทำการเคลื่อนที่ดูนะครับ เมื่อเสร็จแล้วเขาก็จะมีเสียงสัญญาณเตือนขึ้นมานะครับ ชิ้นงานเราก็สามารถทดสอบทดลองได้นะครับ เดี๋ยวจะทดลองให้ดู นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นครับ ทดสอบทดลองครับ เราก็กด play ครับ ลูกสูบก็ทำการเคลื่อนที่ เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็เป็นลักษณะการแอนิเมชันแบบการหมุนหรือใช้มอเตอร์นะครับ โอเค ถ้าจบนะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากให้เขาต่อเนื่องทำอย่างไรครับ playback mode ตรงนี้เลยครับ ก็จะเล่นต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ ไปกลับนะครับ อ่า เห็นไหมครับ เขาจะหมุนย้อนกลับมานะครับ ตัวนี้คือลักษณะของการ เคลื่อนที่ นะครับโอเคเอาใหม่ครับ แบบวนลูปครับเราใช้ ลูปครับใช้ลูปเป็นอย่างไร นะครับเขาก็จะหมุนต่อเนื่องไปเรื่อยๆ นะครับ นี่ครับก็จะเริ่มไปอย่างนี้ทั้งหมดนะครับ แล้วนอกจากนั้นครับเรายังสามารถที่จะเลือกความเร็วต่างๆได้นะครับอ่าโอเค สอง เอ็กซ์ นะครับลูกสูบก็จะหมุนเร็วขึ้นเห็นไหมครับ ในทางเดียวกันก็ สามารถลดความเร็วได้เช่นเดียวกันอ่า ศูนย์จุดห้า นะครับลูกสูบก็จะหมุนช้าลง เป็น slow motion นะครับ โอเคตรงนี้คือลักษณะของการ ที่เราจะสร้างแอนิเมชันนะครับอ่ะโอเคครับถ้าสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็แท็บมาที่ โมเดลนะครับ จากนั้นครับอีก แอนิเมชันแบบหนึ่งก็คือ การแยกชิ้นส่วน นะครับเราก็จะเข้าในส่วนของ F Explode View นะครับคลิก Explode View แล้วนั้นก็นะครับ ในส่วนของ นะฮะ Add Step นะครับก็จะเลือกว่าชิ้นงานเราจะเอาชิ้นไหน เคลื่อนที่ออกก่อนหลังนะครับ อตอนนี้นะครับตามชิ้นส่วนเราก็จะถอดสลักก่อนนะครับแถบนี้นะครับสเต็ปตรงนี้เราก็จะเลือกสลัก นะครับเมื่อเลือกสลักแล้วจะเห็นทิศทางอยู่สามแกนเหมือนเดิมครับสลักเราจะให้ออกทางไหนนะครับในทางความเป็นจริงแล้วก็ควรจะออกเป็นในแนวแกน x นะครับเอาเมาส์มาชี้ที่แนวแกน x แล้วดึงลากออกมาครับ ก็จะเป็นระยะที่เราต้องการนะครับ อ่าเห็นไหมครับระยะก็จะอยู่ตรงนี้ครับ ดี หนึ่ง ตรงนี้ แล้วก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับถ้าต้องการเปลี่ยนแปลงอ่ายกตัวอย่างผมต้องการสองร้อยสามสิบเลขกลมๆก็แล้วกัน นะครับระยะเขาก็จะเปลี่ยนกลับมานะครับจากนั้น ดันเข้าไปครับคลิกดันก็คือเปลี่ยน step ตัวต่อไปเป็น step ที่สองครับ ก็คลิกเลือกลูกสูบครับแล้วก็ให้เขาขยายขึ้นไปข้างบน โอเคนะครับเสร็จเรียบร้อยก็คลิก done ถัดต่อมาชิ้นที่สามครับก็คงต้องเป็นสลักเพลาข้อเหวี่ยง นะครับทำลักษณะแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ ออกซ้ายออกขวาได้นะครับที่ทางออกด้านขวาจริงแต่ว่าเราไปดึงไปทางซ้ายก็ได้ นะครับแล้วก็ คลิก done อีกทีหนึ่ง นะครับ ถัดต่อมาเราก็เลือก เพลาข้อเหวี่ยงฝั่งนี้ก็แล้วกันนะครับเอาไปฝั่งนู้นโอเค คลิก done ชิ้นต่อมาก็ก้านสูบครับ เอาไปฝั่งข้างหลัง นะครับ ก็ ดันแล้วก็ชิ้นสุดท้ายจะขยับหรือไม่ขยับก็แล้วแต่เราขยับสักนิดนึงก็แล้วกันเพื่อให้เกิดการเคลื่อนที่ทั้งหมดของชิ้นงานเรา นะครับก็โอเคครบเสร็จเรียบร้อยครับ จากนั้นเราก็จะเห็นได้ว่าทุกชิ้นส่วนที่เราประกอบกันเสร็จก็กลับมาแยกชิ้นส่วนทีนี้ครับการทำให้เกิดการเคลื่อนไหวนะครับ เราจะคลิกขวาที่ assembly ของเรานะครับแล้วจะมีคำสั่ง animate collapse นะครับเราลองคลิกดูครับ อ่าชิ้นส่วนเราจะมีการขยับกลับเข้ามาครับ ประกอบกันเห็นไหมครับก็สามารถที่จะเป็นการศึกษา ขั้นตอนชิ้นส่วนต่างๆที่เกิดขึ้นได้ นะครับลักษณะการปรับ นะครับลักษณะการลูปอะไรต่างๆนี้ก็จะคล้ายๆกัน นะครับกับการแอนิเมชันแบบมอเตอร์นะครับ ถ้าจะหยุดก็คลิกหยุดแล้วก็คลิกปิดออกนะครับชิ้นงานก็จะกลับมาเหมือนเดิม นะครับ ลองใหม่นะฮะ แอนิเมชัน Explode นะครับ แยกออกไปนะครับ ลองเปลี่ยน step ใหม่ครับ เอาไปขยายอย่างเดียวนะครับแยกออกนะครับเมื่อครบทั้งหมดเขาก็จะหยุดนะครับจากนั้นเราก็กดปิดออกเขาก็กลับมาอยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับ นี่ครับ นี่คือลักษณะของการ ทำแอนิเมชันทั้งสองรูปแบบก็คือ Explode นะครับแล้วก็มอเตอร์นะครับ โอเค นะครับสำหรับ ใบงานนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่าเป็นการ ประกอบชิ้นงานด้วยคำสั่งหรือโหมด assembly ในโปรแกรม solidworks นะครับ และนอกจากนั้นก็ยังมีการสร้างแอนิเมชัน ของชิ้นงานเรานะครับ ให้อยู่ในรูปทั้งแบบการ เคลื่อนที่ด้วยการหมุนด้วยคำสั่งมอเตอร์แล้วก็การแยกชิ้นส่วนด้วย คำสั่ง explode view นะครับแล้วก็เลือกคำสั่ง animate collapse นะครับลักษณะ การขยายแยกชิ้นส่วนออกไป นะครับ สำหรับ ใบงานนี้นะครับก็ เกือบสุดท้ายแล้วนะครับในรายวิชาก็ ฝากนักเรียนนักศึกษาหรือผู้ที่สนใจวิธีการนะครับ ศึกษาแล้วก็เอาไปทดลองทดสอบดูนะครับแล้วก็ ลองเอาชิ้นงานใหม่ๆนะครับเอามาโชว์ ครูด้วยนะครับลองไปศึกษาหรือลองสร้างชิ้นงานใหม่ๆขึ้นมานะครับแล้วก็เอามาโชว์กัน แล้วก็เอาไปส่งไว้ใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วก็ ขอขอบคุณ ไว้ณโอกาสนี้ครับขอบคุณและก็สวัสดีครับ